เห็นแล้วดูแบบเคร่งเครียดกันมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะนะคะมานี่ค่ะหน้าคลาสนะคะการเวิร์กช็อปของทีมนักแสดงละครเรื่องใหม่ ThaiPBS นะคะกล้าทะเลค่ะเรื่องนี้นี่เขาจะไปถ่ายทำกันถึงภูเก็ตด้วยนะคะทีมนักแสดงที่คัดมาเนี่ยนะบางคนก็ต้องว่ายน้ำเก่งดำน้ำเก่งแต่ที่สำคัญต่างคนต่างที่มาวันนี้เลยต้องมาละลายพฤติกรรมค่ะอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวสรีไปดูนะคะว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีการละลายพฤติกรรมแบบไหนนะคะมันจะต้องซี้กันให้ถึงที่สุดก่อนไปถ่ายทำเดือนหน้าหรือเปล่านะคะนี่ค่ะนักแสดงมาแล้วค่ะไปเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับนักแสดงดีกว่าค่ะ ฮัลโหล นอกจากดิฉันที่ได้เจอตัวนักแสดงกล้าทะเลครั้งแรกแล้วแต่นี่ก็เป็นการเจอหน้ากันครั้งแรกของทีมนักแสดงทุกคนด้วยโดยเรื่องนี้ได้นักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ชิมลางบทพระเอกพีมณัฐพัฒน์ที่รับบทเป็นกะเอหนุ่มมอร์แกนวัย 18 ปีที่ฉลาดมีไหวพริบนิสัยดีดำน้ำเก่งอารมณ์ดีทะเลนและมองโลกในแง่ดีค่ะ รวมด้วยนักแสดงวัยรุ่นอย่างเจเจแดนที่รับบทเป็นไทยหนุ่มมอร์แกนวัย 18 ปีเพื่อนสนิทของกาเอเป็นคนหัวโบราณค่ะคนนี้เชื่อในเรื่องโชคลางและผีสางเทวดา ต่อด้วยหนุ่มคนนี้เจเจรัชพลที่รับบทเป็นพีพีเด็กยุคใหม่สนุกกับการเรียนรู้เรื่องธุรกิจแบบคุณพ่อนิสัยดีชอบช่วยเหลือคนอื่นและเป็นเพื่อนสนิทของกาเออีกคนค่ะ และหนุ่มคนนี้ซันร้อยพินิจที่รับบทเป็นเงยหนุ่มมอแกนในวัย 18 ปีเพื่อนสนิทของกาเอที่ดำน้ำหาปลาเก่งมากจริงใจนิสัยดีแต่ใส่ซื่อแอบรักนานุยนางเอกของเรื่องแต่ก็รักกาเอเพื่อนสนิทมากกว่ามากพอที่จะไม่ทำให้เกิดเรื่องบาดหมางกันค่ะ จากบทในเรื่องนี้นะคะทุกคนเป็นเพื่อนสนิทของกาเอหมดเลยค่ะแต่ชีวิตจริงแล้วไม่เป็นแบบนั้นนะสิวันนี้เลยต้องมาเวิร์กช็อปคลาสแรกด้วยการละลายพฤติกรรมเพื่อทำให้แต่ละคนมีความรู้จักกันมากขึ้นค่ะ โอเคมาด้านนี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะดาว TikTok ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คุณซานสวัสดีค่ะเรื่องนี้เล่นเป็นอะไรยังไงคะเนี่ย
เล่นเป็น
หลอดไฟ
เงย
จิงจก
ในเรื่องชื่อว่าเงย
โอเค
ก็เลยเงยใช่
ห่างไกลจากตัวเราไหมคะเพราะว่าจริงๆก็พื้นเพคนใต้อยู่แล้ว
ใช่เป็นคนใต้อยู่แล้วครับส่วนตัวก็ พังงากับสตูลก็ไกลกันอยู่แต่สตูลก็มีทะเลเหมือนกันนะแต่เป็นชาวเล ที่ไม่ใช่มอร์แกน แต่ก็น่าจะไม่ไกลตัวขนาดนั้น
เรื่องนี้เป็นอะไรคะ
อะไรนะครับเล่นเป็นไทยครับ ใช่ครับ
เป็นแบบชาวมอร์แกน 100%
ใช่ครับเป็นเพื่อนของพระเอกครับพระเอกใช่แล้วก็ character ของผมมันจะค่อนข้างเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนั้นคร่าวๆแต่ผมก็ไม่ได้รู้เยอะก็เดี๋ยว รอให้คนดูตีความเอาเองแล้วกันว่าแต่ละคน character จะเป็นประมาณไหนใช่ครับ
จริงๆเป็นการเจอกันครั้งแรกไหมคะของเพื่อนๆเนี่ย
สำหรับผมครั้งแรกครับมาเจอเพื่อนๆก็เกรงๆฮะแต่ก็ พยายามให้คลาสนี้มันละลายพฤติกรรมค่อยๆรู้จักคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ย
คุณเจเจได้ข่าวว่าในเรื่องนี้เนี่ยเป็นแบบผู้ลาภมากดีเป็นแบบเจ้าของรีสอร์ท
ใช่ก็ในเรื่องก็รับบทเป็นพีพีนะครับก็จะเป็นเจ้าของแบบว่าเหมือนเจ้าของธุรกิจเนาะเป็นนำเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเราก็สนิทกับเพื่อนๆชาวมอร์แกนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะชอบพาลูกทัวร์ไปแบบว่าไปที่หมู่บ้านชาวมอร์แกนครับผม
แต่จริงๆคือวันนี้มันมีการเวิร์กช็อปไงรู้สึกกลัวใครที่สุดคะในนี้
ครับผม น่าจะพี่ครับผม
Hello Hi girl โอเคดีเลย
มาให้เล่นไง ใช่ไหม
และนั่นคือเพื่อนๆของพระเอกในเรื่องนะคะวันนี้ขอนำเสนอพระเอกหน้าใหม่เลยดีกว่าหนุ่มคนนี้ค่ะพีมณัฐพัฒน์กับเอของพวกเราค่ะ วันนี้เป็นยังไงคะรับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้
รับบทเป็นกาเอครับผมก็เป็นชาวมอร์แกนเหมือนนานุยเลยก็เติบโตมาที่ สุรินทร์ใช่พังงาครับผมแล้วก็เติบโตมาในครอบครัวแล้วก็เหมือน สิ่งที่แบบ อะไรจุดประกายความต้องการของเราคือการที่เราอ่ะเหมือนอยากออกไปโลกภายนอกเพื่อมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างแต่ยังไม่บอกดีกว่าเพราะว่าไม่อยาก spoil
spoil หมดแล้วล่ะ
ยังมีอีกเยอะไง
สำหรับคลาสแรกในการเวิร์กช็อปทีมนักแสดงเราได้นักแสดงสาวมากฝีมืออย่างพิมพ์ลัดกมลและนักแสดงหนุ่มวัดก้าพิชพงศ์มาสอนมาเป็นโค้ชค่ะโดยทั้งคู่ก็เผยว่าความสนิทสนมและเป็นกันเองของทีมนักแสดงสำคัญมากเพราะหากเปิดกล้องถ่ายทำแล้วจะทำให้ทุกอย่างราบรื่นค่ะ
ก็จริงๆการเวิร์กช็อปเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่ามันทำให้นักแสดงได้แบบรู้จักกันแล้วก็รู้จักตัวเองก่อนที่จะแบบเหมือนเป็นการ เตรียมก่อนที่จะไปออกกองจริงๆเลยค่ะใช่ก็คือถ้าเป็นการที่แบบเริ่มต้นมันแบบติดกระดุมผิดเม็ดอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกอ่ะมันจะทำให้เป๋ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่พงษ์ทำไงถึงกั้นหายใจได้นานนานขนาดเนี้ย
มันไม่ได้สำคัญตอนกั้นหายใจเว้ย มันสำคัญตอนที่เองหายใจต่างหาก เองผ่อนคลายมามากพอไหม
สำหรับละครเรื่องกล้าทะเล ได้มีการขนทัพนักแสดงและทีมงานไปถ่ายทำกันถึงหมู่บ้านมอร์แกน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์จังหวัดพังงาเลยค่ะ เป็นละครอีกเรื่องที่ต้องการนำเสนอให้เห็นมุมมองของชาวมอร์แกน ที่ปัจจุบันยังมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม โดยคำว่ากล้าทะเล ก็คือนามสกุลของชาวมอร์แกนนั่นเองค่ะ และเรื่องนี้ได้ผู้กำกับมากฝีมืออย่างก้าววิรดา ที่เคยฝากผลงานเรื่องณขณะเหงาไปก่อนหน้านี้ มากำกับละครเรื่องนี้อีกครั้งค่ะ
ที่รู้มาคือว่าเรื่องนี้เนี่ยเราต้องการที่จะแบบชูเรื่องของชาติพันธุ์มอร์แกน และที่สำคัญก็คือว่าโชว์ในความสวยงามของทะเลภูเก็ตด้วย หรือเปล่า
ไม่ใช่แค่ภูเก็ต พังงากระบี่อะไรใดๆเดี๋ยวว่ากันเพราะว่าชาติพันธุ์มอร์แกนเขาก็พเนจรนะเนาะเขาก็แบบเป็นชาวเลที่ไปแบบหลายๆที่ในทะเลไทยอะไรเงี้ยค่ะในน่านน้ำไทยพม่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เราก็จะได้เห็นความสวยงามคือเรื่องนี้เราก็เล่าอย่างที่คุณสรีบอกแหละว่าชาติพันธุ์ชาวมอร์แกน
นอกจากจะได้เห็นความสวยงามใต้ท้องทะเลหมู่เกาะสุรินทร์กันจริงๆแล้ว เรื่องนี้จะทำให้เราเข้าใจหัวใจของชาวมอร์แกนมากขึ้น โดยคุณผู้ชมจะได้ติดตามละครเรื่องกล้าทะเล ตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายนนี้ เวลา 20:30 น.ทาง ThaiPBS ค่ะ อาซูรีมามะ ThaiPBS รายงาน